รักษาดับ เดี๋ยว หยุดหยุดก่อน หยุดหยุด ถอยหลังหยุด ไม่รู้อะไรเหมือนกันข้างล่าง ลองดูก่อนแล้วกัน ลง นี่ โอเค เรา ไม่รู้ว่า <laughs> ไม่รู้นะว่าเราตอนนี้เราอยู่ที่ไหนแต่ว่า เอาเป็นว่า ตอนนี้มีตัวยึด ตัวเรือของเราไว้แล้วก็ ลองลงไปดูแล้วกัน ไม่รู้อะไรก็ลงไปก่อนแล้วกัน นี่ เป็นเหมือนที่ยึดเรือ ขนาดใหญ่ แล้ว ถ้าเป็นแบบนี้เราจะต้องเป็นเราใช่ไหมที่จะต้องออกไปข้างนอก ออกไปสำรวจ มา ไปสำรวจดูแล้วกันว่ามีอะไรบ้าง สำรวจข้างล่างหรือว่าสำรวจข้างบนเนี่ย ก็มันไม่มีข้างล่างก็ไม่มี ให้เรา ทำอะไรเนี่ย นี่ก็เป็นจุดที่เรากลับขึ้นเรือ ถ้าให้มาหยุดแบบนี้แปลว่าน่าจะต้องทำอะไรสักอย่าง อ๋อนี่ ทางเข้าอยู่นี่เอง จับไว้ดึงเอา จับไว้ดึงเอา จับไว้เอาแล้วเราจะเปิดยังไงเนี่ย อ๋อนี่